ขอโอกาส ช่วยอธิบายคำว่ามรณานุสติขยายความคุณและโทษให้ฟังหน่อยครับ ก็เป็นคำถามที่ดี พระพุทธองค์ก็ได้แสดงไว้อยู่ คุณของมรณานุสติก็คือทำให้เราไม่ประมาท ให้เราเร่งเพียรสร้างความดีละความชั่วทั้งพวง แล้วมันก็จะเป็นสมถะ ก็คือหมายถึงว่าให้จิตมันตั้งมั่น สติมันทรงตัวอย่างเงี้ย ปัญญามันก็จะเกิด มันจะเห็นชีวิตตามความเป็นจริง ถ้าเราสามารถทำอย่างนั้นได้เรื่อยๆ การที่เราระลึกถึงความตายทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เมื่อเราทำอยู่สม่ำเสมออย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันจะเห็นว่าชีวิตของคนทุกคน คนจน คนรวย แล้วก็พวกสัตว์เดรัจฉาน ที่เกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างอ่ะ มันล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันจะเห็นทุกสรรพสิ่งทุกอย่างเงี้ย ไม่ว่าเป็นตัวเราตัวเขา มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย แต่ทีนี้ว่าทุกคนก็ประมาท ไม่ได้มาคิดถึงความตาย ก็ได้ไปเบียดเบียนกัน สร้างความชั่วกัน แย่งกันทำมาหากิน เบียดเบียนกัน โกงกัน ทำร้ายกันอย่างเงี้ย เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในความประมาท คนที่เขาไม่ระลึกถึงมรณานุสติ แต่ถ้าเรามาระลึกถึงมรณานุสติอยู่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าความเบื่อหน่ายมันจะเกิด มันจะเห็นชีวิตตามความเป็นจริงว่าชีวิตของคนทุกคนเนี่ย มันเกิดมาอยู่วัยเด็ก มันก็เติบโตมาด้วยอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอโตมาก็มีครอบครัวมีลูกมีเมีย แล้วก็แก่แล้วก็ตาย รุ่นต่อๆไปอย่างเงี้ย มันก็ทำเหมือนกับเราอย่างเงี้ย มันจะเห็นความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น นิติทยานเกิดขึ้น รุ่นลูกรุ่นหลานเราถ้าทำอยู่อย่างเงี้ย มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ซ้ำๆ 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 มันจะเห็นชีวิตตามความเป็นจริง แล้วมันจะไม่ประมาท มันก็จะทำมาหากินก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเรายังเป็นโยมอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นพระหรือว่าเป็นนักปฏิบัติอย่างเงี้ย มันระลึกถึงอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันจะไม่ให้ชีวิตประมาท มันจะไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น มันจะเร่งสร้างความดี มันจะเห็นตามความเป็นจริงอยู่เงี้ยชีวิตทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะจนหรือรวยหรือฐานะปานกลางเงี้ย เฮ้ยมันก็ทำอยู่ลักษณะคล้ายๆกันซ้ำๆเกิดมา แล้วก็โตแล้วก็มีครอบครัวมีผัวมีเมียมีลูกแก่แล้วก็ตายมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันหาทางออกจากวัฏฏะไม่ได้ เมื่อเรามาถูกพิจารณาดูรู้อยู่เงี้ยเห็นซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย มันจะเกิดความเบื่อหน่าย มันจะเห็นชีวิตตามความเป็นจริง มันจะเห็นชีวิตตามความเป็นจริงว่าชีวิตเขาชีวิตเราอย่างเงี้ยชีวิตคนทุกคนอย่างเงี้ย มันก็มาประชุมกันด้วยธาตุดินน้ำไฟลม มันมาประกอบเป็นร่างกาย เจ้าวิญญาณเนี่ยมันไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงเนี้ยมันก็มายึดครองยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันก็ทำให้เราพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายอย่างเงี้ย เราก็ต้องวนเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆน้ำตาที่เราสูญเสียไปเนี่ยมันมากกว่าน้ำมหาสมุทร ที่เราต้องเสียพ่อเสียแม่เสียคนที่รักเสียลูกเสียพี่เสียน้อง การเบียดเบียนของพวกเรามันสะสมกันมายาวนานเหลือเกิน เลือดที่เราหลั่งไหลอ่ะมันมากกว่าน้ำมหาสมุทร ที่เกิดเป็นงัวเป็นหมูเป็นไก่ เป็นอะไรต่างๆพวกสัตว์เดรัจฉานที่ได้เบียดเบียนกันไว้อะไรกันไว้อย่างเงี้ย ที่เขาเอาไปฆ่าเอาไปทำอาหารเอาไปอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันนับภพนับชาติไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ เราเวียนว่ายส่วนใหญ่แล้วเราจะไปเป็นพวก สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายอบายภูมิอย่างเงี้ยสัตว์นรกอย่างเงี้ยมากกว่าได้มาเป็นมนุษย์ เทวดาแล้วก็พรหมการเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเหลือเกินที่ได้มาเจอพุทธศาสนาได้มาตั้งคำถามได้มาฟังอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราก็ตั้งใจลงมือปฏิบัติตั้งแต่วันเนี้ยจนจะถึงวันตายอย่างเงี้ย ให้เราพิจารณามรณานุสติอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆวันแล้ววันเล่าอย่างเงี้ย นิติทายานมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายมันก็จะเกิด เมื่อเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาอย่างเงี้ยญาณมันจะเกิดมันจะเห็นชีวิตตามความเป็นจริงมันก็จะค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวาง เมื่อมันเห็นธาตุสี่เนี้ยมันเป็นแต่ธาตุดินน้ำไฟลมมาประชุมรวมกัน มันบังคับบัญชาไม่ได้มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง มันเห็นอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าอย่างเงี้ย แล้วมันก็มาพิจารณาธาตุขันธ์ห้านี้ต่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ย มันก็มาอาศัยกันเกิด รูปขันธ์มันก็อาศัยธาตุดินน้ำไฟลมมาเกิด มันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เวทนาสุขทุกข์เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็มาอาศัยรูปขันธ์นี้เกิด สัญญามันก็มาอาศัยเวทนาเกิดเวทนา แล้วก็สังขารมันก็มาอาศัยสัญญานี้เกิด วิญญาณมันก็เข้าไปยึดครองสิ่งต่างๆเนี้ยหมายมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขามันไม่รู้แจ้งเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกถอดถอน เมื่อเราถูกดูถูกรู้อย่างเงี้ยพิจารณาความตายอย่างเงี้ยซ้ำๆย้ำๆเงี้ยจิตใจมันจะค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงมันก็จะค่อยๆถูกถอดถอนค่อยๆวางค่อยๆวาง มันก็จะค่อยๆเบาค่อยๆสบายค่อยๆเบาค่อยๆสบายอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นกับอะไรอย่างเงี้ย เมื่อญาณมันเกิดขึ้นถึงที่สุดมันวางถึงที่สุดอย่างเงี้ยญาณมันก็จะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วอย่างเงี้ย เมื่อมันเห็นอย่างเงี้ยตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันก็จะวางมันก็จะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นธาตุสี่ขันธ์ห้าอะไรนี้อีกมันก็จะอยู่กับสมมุติอยู่กับคำสอนพระพุทธองค์อย่างเงี้ยเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข เพื่อไม่เป็นการไม่ประมาทอย่างเงี้ยที่พระองค์ได้สั่งไว้ นั่นแหละเมื่อมันถึงที่สุดอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วภพชาติสิ้นแล้วอย่างเงี้ย นั่นแหละวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญกับคำถามด้วยนะ